โรคกดไหลย,ย้อนนี่คือเป็นโรคเกี่ยวกับหูรูดด้านบนค่ะเลวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยมันลงหลอดอาหารไปแล้ว<ะ>ใช่ไหมคะ ก่อน <g år> ที่มันจะลงไปที่กระเพาะเนี่ยมันจะมีหูรูดท,ที่ปิดอยู่ก็คือพออาหารผ่านไปแล้วหูรูดท,ทาหน้าที่ปิดเพื่อป้องกันไม่ให้กรดมันไหลย,ย้อนขึ้นมามแต่ทีเนี้ยถ้ามีอาการหูรูดเสื่อมพอเวลากรดที่ไหลย,ย้อนขึ้นมาพร้อมกับอาหารเนี่ยค่ะม,มันก็มาทําให้เยื่อบุหลอดอาหารของเราระคายเคืองอเพราะว่าอย่าลืมว่าเยื่อบุหลอดอาหารเราเนี่ยมันไม่ได้มีเมือกหุ้มปกคลุมเหมือนเยื่อในกระเพาะเนาะก็อย่างที่ดรนิกพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าโรคกระเพาะเนี่ย มันมีแต่การใช้ยาแบบปัจจุบันซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลุ่มยาลดกดแล้วก็อันนี้มาเคลือบแผลต่างๆเอาไว้แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุจริงๆมันต้องวาลุการอักเสบที่มันเกิดอาการอการตรงนี้ขึ้นมาแล้วแล้วการใช้ยากลุ่มนี้มันยังไม่มีจุจนกระทั่งเรามาพบว่าคามิ้นชันเนี่ยฮะมันสามารถลดกดตรงนี้ได้คามิ้นชันโดยในรูปทั่วๆไปนะครับมันไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้นะครับทานก็ไปส่วนใหญ่ลดถ่ายเป็นอุจจาระไมหมดแล้วก็ประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะฮะ ผมกับดรยูจิเอซูเลเนี่ยเราได้ทําวิจัยเรื่องนี้จะลองประสบความสําเร็จเป็นคนแรกแรกของโลก <c oughs> นะครับคือเอาสารคือคูมินอย์ในกระมิ้นชันเนี่ยนะครับมาทาอยู่รูปที่ละลายน้ําสามารถกินแล้วมันดูดซึมได้เพราะนั้นเนี่ยก็คือเรามาใช้พวกสมุนไพรในกลุ่มกรนะมิ้นชันเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีเ <c oughs> พราะหนึ่งเป็นต้านการอักเสบแล้วก็มันช่วยมันช่วยในการขับลม <c oughs> แล้วก็กะนันเดียวกันนะครับกระมิ Mik ้นชันยังมีส่วนในการเร่งของการสร้างเมือกนะครับที่มาเคลือบกระเพาะแต่ตรงนี้ด้วย